สวัสดีค่ะ ห้องเรียนครูเจี๊ยบมาแล้วจ้า ก่อนจะเริ่มเรียนฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะดูหน้า 101 กันนะคะ ให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ โจทย์ให้คือ 16 หารด้วย 0.2 16 หารด้วย 0.02 16 หาร 0.002 นะคะ เรามาหาตัวแรกกันนะคะ ตัวแรก 16 นะคะ เมื่อทำเป็นเศษส่วนจะได้ 16 ส่วน 1 นะคะ หารด้วย 2 ส่วน จุดทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ ตัวส่วนเท่ากับ 10 นะคะ เท่ากับ เมื่อ หารเศษส่วนเราจะเปลี่ยน ตัวหารเป็นคูณนะคะ แล้วเปลี่ยนตัว หารให้กลับด้านจากเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษนะคะ กลายเป็น 16 ส่วน 1 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับด้านนะคะ ตัดได้ตัดนะคะครูเจ๊ก็จะตัด 2 นะคะ 2 1 2 ตัด 2 ไปตัดกับ 16 ได้เหลือ 8 นะคะ ตัดไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็คือจะเท่ากับ 8 คูณกับ 10 นะคะ ข้างล่าง 1 คูณกับ 1 นะคะ จะเท่ากับ 80 ส่วน 1 นะคะ ดังนั้น คำตอบที่ได้ก็คือเท่ากับ 80 นะคะ ต่อไป ตัวที่ถัดไปก็คือ 16 นะคะ ส่วน 1 หารด้วย 0.02 นะคะ ก็เท่ากับ 2 ส่วนเท่าไหร่คะ ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ก็แปลว่าตัวส่วนเท่ากับ 100 นี่คือ หลัก 10 หลักร้อยนะคะ ก็เท่ากับ 100 นะคะ เมื่อทำให้เป็นการคูณเศษส่วนก็คือ 16 ส่วน 1 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ ก็ตัดนะคะ 2 1 2 2 8 16 จะเท่ากับ 8 คูณ 100 นะคะ ส่วน 1 คูณ 1 จะเท่ากับ 800 นะคะ ส่วน 1 ดังนั้นคำตอบก็คือ 800 นะคะ ตัวถัดไป 16 ส่วน 1 เหมือนเดิม หารด้วย 0.002 0.002 นะคะ เมื่อแปลงเป็นเศษส่วนจะเท่ากับ 2 ส่วน 1,000 นะคะ เท่ากับ เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะ กับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ จะกลายเป็น 1,000 ส่วน 2 ตัดนะคะ ตัดก็ได้ตัวเดิมเนาะ จะเท่ากับ 8 คูณกับ 1,000 นะคะ ส่วน 1 คูณ 1 เท่ากับ 8,000 ส่วน 1 ดังนั้นคำตอบเท่ากับ 8,000 นะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ 15 หารด้วย 0.3 15 หารด้วย 0.03 15 หารด้วย 0.003 นะคะ ดูตัวแรกก่อนนะคะ 15 นะคะ ส่วน 1 เนาะ หาร 0.3 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคือหลัก 10 เนาะ ดังนั้นก็กลายเป็น 3 ส่วน 10 นะคะ เท่ากับ จากนั้นนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ แล้วกลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ จะเท่ากับตัดได้ตัดนะคะ 3 1 3 3 ตัด 15 ได้ 5 เนาะ ตัดไม่ได้แล้วก็คือเหลือ 5 คูณกับ 10 นะคะ ข้างล่าง 1 คูณ 1 เท่ากับ 5 คูณ 10 ได้ 50 ส่วน 1 เนาะ คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบเท่ากับ 50 นะคะ ต่อไปนะคะ 15 ส่วน 1 เหมือนเดิม หารด้วย 0.03 ก็กลายเป็น 3 ส่วน 100 นะคะ ก็คือเท่ากับ 15 ส่วน 1 เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับด้านนะคะ เศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดก็ตัดเหมือนเดิมก็คือ 3 ตัดได้ 1 เอา 3 หาร 15 ได้ 5 นะคะ จะเหลืออะไรคะ จะเหลือ 5 คูณกับ 100 นะคะ ด้านล่างคือ 1 คูณ 1 คำตอบ 5 คูณ 100 เท่ากับ 500 ส่วน 1 เนาะ คำตอบจะเท่ากับ 500 นั่นเองนะคะ ต่อไป 15 นะคะ ส่วน 1 หารด้วย 0.0003 นะคะ จะเท่ากับหลักอะไรคะ หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน เท่ากับฐานคือส่วน 1,000 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ 3 1 3 3 5 15 นะคะ จะเท่ากับ 5 คูณ 1,000 ด้านล่าง 1 คูณกับ 1 เท่ากับ 5,000 ส่วน 1 เนาะ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 5,000 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ 12 หาร 0.4 1.2 หาร 0.4 0.12 หาร 0.4 0.012 หาร 0.4 นะคะ ตัวหลังเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ตัวหน้ามีการปรับหลักทศนิยมนะคะ เรามาดูตัวแรกนะคะ 12 ก็คือ 12 ส่วน 1 นะคะ หารด้วย 0.4 ก็มีค่าเท่ากับเศษ 4 ส่วน 10 นะคะ แปลงนะคะ การหารเป็นคูณแล้วปรับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษ จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ตัดได้ตัดค่ะ เอา 4 ตัดนะคะ 4 1 4 4 3 4 3 12 นะคะ เหลืออะไรคะ ตัดไม่ได้แล้วเนาะ ก็เหลือ 3 คูณกับ 10 1 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 3 คูณ 10 ได้ 30 ส่วน 1 คำตอบตอบอะไรคะ ตอบ 30 นะคะ ถัดไปนะคะ 1.2 นะคะ 1.2 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง แปลว่าอยู่ในหลัก 10 นะคะ ดังนั้นตัวส่วนเท่ากับ 10 เนาะ ก็กลายเป็น 12 ส่วน 10 นะคะ หารด้วย 1 ตำแหน่งเหมือนกัน ก็คืออยู่ในหลัก 10 ก็คือ 4 ส่วน 10 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะ กับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษ ตัดได้ตัดค่ะ 4 1 4 4 3 12 ตัดไม่ได้แล้วก็คือเอา 3 คูณกับ 10 ด้านล่างก็คือเหลือ 10 คูณกับ 1 เท่ากับ 3 คูณ 10 ได้ 30 ด้านล่าง 10 คูณ 1 ได้ 10 นะคะ ทศนิยมกี่ตำแหน่งดูจากอะไรคะ ตัวส่วนเนาะ ตัวส่วนมี 0 1 ตัว อยู่ในหลัก 10 ก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเอง ก็เขียน เขียนตัวเศษก่อน 30 นะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งนี้ใส่จุดหน้าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ก็ใส่จุดไปก็คือตอบเท่ากับ 3.0 นะคะ หรือ ตอบ 3 ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ 0.12 นะคะ มีทศนิยม 2 ตำแหน่งก็คือหลัก 10 หลัก 10 หลักร้อย ดังนั้นตัวส่วนเท่ากับ 100 นะคะ ก็กลายเป็นเศษ 12 ส่วน 100 นะคะ หารด้วย 0.4 นะคะ เหมือนตัวนี้เลยนะคะ ดังนั้นก็เขียน 4 ส่วน 10 นะคะ เปลี่ยนตัวหารเป็น ตัวคูณนะคะ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษเนาะ จะเท่ากับตัดก่อน 4 1 4 4 3 12 นะคะ 10 1 10 ตัด 10 10 ได้ 100 นะคะ ตัดไม่ได้แล้วนะคะ ก็จะเหลือ 3 คูณกับ 1 และ 10 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 3 ส่วน 10 นะคะ มีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ดูได้จาก 0 0 มี1ตัวก็แปลว่าทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ก็จะกลายเป็น ใส่ 3 ก่อน ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือตำแหน่งที่ 1 นี้ จากนั้นจะใส่จุดหน้าตำแหน่งที่ 1 นะคะ แล้วเติม 0 นะคะ ต่อไป 0.012 นะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ จะนับหลัก 10 หลักร้อย หลักพัน แปลว่าตัวส่วนเท่ากับ 1,000 นะคะ แล้วก็เขียน 12 ส่วน 1,000 ก่อน นะคะ หารด้วย 0.4 นะคะ เหมือนกันเลย ดังนั้นก็คือจะเท่ากับเศษ 4 ส่วน 10 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ คูณเป็นหาร เป็นหารเป็นคูณ แล้วก็เปลี่ยนเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดค่ะ 4 1 4 4 3 12 10 1 10 10 ตัด 1,000 ได้ 100 นะคะ ตัดไม่ได้แล้วนะคะ จะเท่ากับ 3 คูณกับ 1 แล้วก็ 100 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 3 1 3 ด้านล่าง 100 คูณ 1 ก็เท่ากับ 100 ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ 2ตำแหน่งนะคะ ดูจาก0มี2ตัวก็คือ2ตำแหน่ง เราก็เขียน3ไปก่อนนะคะ2ตำแหน่งก็จะนับตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ไม่มีเติม0ค่ะ แล้วก็ใส่จุดหน้าตำแหน่งที่2เติม0นะคะ อย่างงนะ มี0 2ตัวก็แปลว่าทศนิยม2ตำแหน่งก็คือ1และ2ใส่จุดหน้า ตำแหน่งที่2แล้วเติม0หน้าจุดอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ4นะคะ 56 หารด้วย 0.7 5.6 หารด้วย 0.7 0.56 หารด้วย 0.7 0.056 หารด้วย 0.7 นะคะ ตัวหลังเหมือนเดิมนะคะ ตัวหลังก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เศษ7ส่วน10เนาะ เพราะว่า1ตำแหน่งนะคะ เรามาดูว่าทำยังไงนะคะ 56 นะคะ เท่ากับ 56 ส่วน1เนาะ หารด้วย 0.7 นะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งก็คือหลัก10 แปลว่าฐานเท่ากับ10 ตัวส่วนเท่ากับ10ก็เขียนเศษ7ส่วน10นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณก็คือ56ส่วน1 เปลี่ยนหารเป็นคูณ เศษ กับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ 7 1 7 7 8 56 เนาะ ตัดไม่ได้แล้วก็จะเท่ากับ8คูณกับ10 และ1คูณกับ1จะเท่ากับ80ส่วน1นะคะ คำตอบคือเท่าไหร่คะ 80 เนาะ ต่อไปนะคะ ตัวถัดไปก็คือ 55.6 นะคะ ทศนิยม1ตำแหน่งนะคะ ซึ่งนี่คือหลัก10เนาะ ก็แปลว่าตัวส่วนเท่ากับ10 ก็เขียน56ส่วน10นะคะ หารด้วย 0.7 นะคะ เหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เขียน เศษ7ส่วน10เนาะ เท่ากับ ตัวตั้งเหมือนเดิมก็คือ56ส่วน10 เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษ ตัดได้ตัดค่ะ 10 1 10 10 1 10 7 1 7 7 8 56 เหลืออะไรคะ เหลือ8คูณกับ1 1คูณกับ1 จะเท่ากับ8คูณ1ได้8 ด้านล่างเท่ากับ1 คำตอบคืออะไรคะ 8 ต่อไป 0.56 นะคะ ทศนิยม2ตำแหน่งคือหลัก10 หลักร้อย ตัวฐานตัวส่วนเท่ากับ100นะคะ เขียนก่อนเนาะ 56 ส่วน 100 นะคะ เปลี่ยนหารเป็น เขียนหาร 0.7 ก็เท่ากับเศษ 7 ส่วน 10 นะคะ เท่ากับเปลี่ยนตัวหารเป็นคูณนะคะ กับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดค่ะ เหมือนเดิม 10 1 10 10 10 เท่ากับ 100 7 1 7 7 8 56 เหลืออะไรคะ เหลือ 8 คูณกับ 1 10 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 ส่วน 10 นะคะ เห็นไหม ส่วน 10 แปลว่ามี 0 1 ตัว ได้ทศนิยมคือ 1 ตำแหน่งนะคะ เราก็จะเขียน 8 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คือ ตำแหน่งที่ 1 แล้วใส่จุด แล้วก็เติม 0 นะคะ ต่อไปนะคะ 0.5 0.056 นะคะ ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน แปลว่าตัวส่วนเท่ากับ 1,000 นะคะ เขียน 56 ส่วนเท่ากับ 1,000 ส่วนเท่ากับเศษ 56 ส่วนเท่ากับ 1,000 นะคะ หารด้วย 0.7 ก็เท่ามีค่าเท่ากับเศษ 7 ส่วน 10 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษ แล้วตัดนะคะ นี่ก็เหลือแค่ 10 อันนี้เหลือแค่ 1 นะคะ 7 1 7 อันนี้เหลือ 100 7 1 7 7 8 56 จะเท่ากับ 8 คูณกับ 1 แล้วก็นี่คือ 100 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 ส่วน 100 สังเกตว่ามี 0 2 ตัวนะคะ ก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ก็เขียน 8 ก่อน 2 ตำแหน่งก็คือนับตำแหน่งที่ 1 และตำแหน่งที่ 2 ไม่มีเติม 0 นะคะ จากนั้นจุดค่ะ แล้วเติม 0 2 ตำแหน่งนะคะ ก็คือ 1 2 นี่ก็คือ 1 2 เติมจุดและเติม 0 นะคะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ 6.4 หารด้วย 0.8 0.64 หารด้วย 0.08 0.064 หารด้วย 0.008 นะคะ เรามาดูตัวแรกกันนะคะ ตัวแรกทศนิยม 1 ตำแหน่งทั้งคู่ ก็แปลว่าตัวส่วนจะเท่ากับ 10 นะคะ ซึ่งอยู่ในหลัก 10 เนาะ แล้วก็มาเริ่มเขียนก่อนก็คือ กลายเป็น 64 ส่วน 10 หารด้วย 8 ส่วน 10 เนาะ เราก็จะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิม แล้วก็ปรับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดนะคะ 10 1 10 10 1 10 8 1 8 8 8 64 นะคะ จะได้อะไรคะ เหลือ 8 คูณกับ 1 และ 1 คูณกับ 1 เท่ากับ 8 1 8 ข้างล่างเหลือ 1 นะคะ ตอบอะไรคะ ตอบ 8 นะคะ ถัดไปอะไรคะ 0.64 มี 2 ตำแหน่งนะคะ หารด้วย 0.08 นะคะ 2 ตำแหน่งเหมือนกัน อยู่ในหลัก 10 หลักร้อยนะคะ อยู่ในหลัก 10 หลักร้อย แปลว่าตัวส่วนเท่ากับร้อยทั้งคู่นะคะ ก็เขียนก่อน 64 ส่วน 100 หารด้วย 8 ส่วน 100 นะคะ ปรับตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ จากนั้นตัดกันค่ะ 101 101 100 ตัดกันได้ 1 นะคะ 8 1 8 8 8 64 เหลืออะไรคะ เหลือ 8 คูณกับ 1 และ 1 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 ส่วน 1 เนาะ ดังนั้นตอบอะไรคะ ตอบ 8 นะคะ ต่อไปนะคะ 0.064 หารด้วย 0.008 นะคะ เห็นไหมคะว่าทศนิยม 3 ตำแหน่งเหมือนกันทั้งคู่นะคะ อยู่ในหลัก 10 หลักร้อย หลักพันนะคะ หลัก 10 หลักร้อย หลักพัน อยู่ในหลักพันนะคะ ดังนั้นตัวส่วนจะเท่ากับ 1,000 นะคะ ส่วนเท่ากับ 1,000 หารด้วย 8 เท่ากับส่วน 1,000 นะคะ จากนั้นตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะ ปรับตัวหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ 1,001 1,001 ตัดกันนะคะ 8 1 8 8 8 64 นะคะ จะเหลือ 8 คูณกับ 1 และ 1 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 ส่วน 1 นะคะ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 8 นะคะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 โจทย์ให้คือ 7.2 หารด้วย 0.9 0.72 หารด้วย 0.09 0.072 หารด้วย 0.009 นะคะ เรามาดูตัวแรกกันนะคะ 7.2 นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 0.9 ทศนิยม 1 ตำแหน่ง ซึ่งอยู่ในหลัก 10 ทั้งคู่นะคะ ก็แปลว่าตัวส่วนเท่ากับ 10 นะคะ เขียนได้เลยก็คือ 72 หาร 10 นะคะ หารด้วย 9 ส่วน 10 นะคะ ปรับ หารเป็นคูณนะคะ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ 10 1 10 10 1 10 9 1 9 9 8 72 นะคะ จะเท่ากับเหลือ 8 คูณกับ 1 และ 1 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 ส่วน 1 นะคะ คำตอบคือ 8 นะคะ ต่อไปค่ะ 0.72 หารด้วย 0.00 0.09 นะคะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ซึ่งอยู่ในหลัก 10 หลักร้อย หลัก 10 หลักร้อยเหมือนกันนะคะ ส่วนเท่ากับ 100 นะคะ เขียนก่อน ส่วน 100 หารด้วย 9 ส่วน 100 นะคะ ปรับหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ ตัดได้ตัดค่ะ 100 ตัด 100 ได้อย่างละ 1 9 1 9 9 8 72 นะคะ เหลืออะไรคะ เหลือ 8 คูณกับ 1 1 คูณกับ 1 จะเท่ากับ 8 1 8 1 คูณ 1 ได้ 1 ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 8 นะคะ ต่อไป 0.072 หารด้วย 0.009 นะคะ สังเกตทศนิยมมี 3 ตำแหน่งทั้งคู่เลยนะคะ ก็แปลว่าอยู่ในหลัก 10 หลักร้อย หลักพันทั้งคู่นะคะ ส่วนจะต้องเท่ากับ 1,000 นะคะ เขียน แปลงให้เป็นเศษส่วนก็ได้ 72 ส่วน 1,000 หารด้วย 9 ส่วน 1,000 นะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิม ปรับหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ จากนั้นตัดกันค่ะ 1,000 ตัด 1,000 ได้ 1 นะคะ 9 1 9 9 8 72 ตัดไม่ได้แล้วก็เอาตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือ 8 คูณกับ 1 1 คูณกับ 1 เท่ากับ 8 1 8 1 คูณ 1 ได้ 1 คำตอบคือ 8 นะคะ จบหน้า 101 นะคะ หากไม่เข้าใจวนกลับไปดูข้อ 1 ใหม่ได้นะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ